ไอเสือไอแก้วหมอผีสายดินเปลี่ยนใจพี่ไม่ต้องแต่งงานกับดอกแก้วแล้วยันายไม่ต้องแต่งงานกับดอกแก้วแล้วใช่ฉันไม่ต้องแต่งงานแล้ว yeah! โทษนะถามหน่่อยที่แกดีใจเนี่ยฉันโคตรเข้าใจแกเลยแต่คุณคณสวยนี่ทำไมต้องดีใจขนาดนั้นนะก็ฉันก็ดีใจแทนดอกแก้วไง <S 1> <S 1> เพราะฉันรู้ว่าดอกแก้วอะ่ะไม่ได้อยากแต่งงานกับนาย <S <S อืออันล,ล่ะใช่แล้วฉันก็ดีใจกับนายด้วยนะงดีอเ ด้ะจไไหมแล้วทำไมพวกเราถึงต้องไปแอบดูบ้านในสิงโตมันด้วยล่ะพี่เออแกไม่ต้องถามมากหอกนะนี่เป็นคำสั่งของอาคงแกทำตามที่อาคงสั่งก็พอนี่ไอ้ไม้ถ้าเราเห็นพวกมันแยกจากกันเมื่อไหร่เนี่ยเราต้องรีบไปรายงานอาคงที่กระท่อมท้ายหมู่บ้านทันทีแกเข้าใจใช่ไหม <c oughs> เข้าใจก็ได้พี่ เล่าเอ๊ยว่ไงว่้ยงว่าไงาไงวาไงว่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 าไง่างวา่าไงท่า่างา่าวาไงว่าว่าไว่าไง่าไงว่ ฉันไม่ได้ทำอะไรอย่างที่พวกแกสองคนคิดนะเว้ยฉันลึ่งโอ้ย่ได้โอ้ฮะฮ้แฮยิ่งมีพี่รุดไอ็เสือแกเชื่อที่พี่แกพูดปะวะไม่เชื่อหรอกพี่ฉันว่าพี่สิงโตกับพี่ดวงใจต้องมีอะไรแน่แน่